คะ เดี๋ยวนี้คน LGBTQ มาถามอาจารย์โอเยอะมากค่ะ ทั้งในแอปพลิเคชัน Hello World นะคะ เดี๋ยวฝากด้วยนะคะอาจารย์ คุณสันแฟนที่คบกันอยู่ตอนนี้ จะได้อยู่ด้วยกันนานหรือเปล่าครับ เราอยู่ดู3 วันนะคะ คือไพ่เป็นไพ่พระนะคะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ พากันไปทำบุญนะคะ อาจจะดีขึ้นนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สำหรับใจส้มนะคะ ใครเอ่ย คุณน้ำนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณสันไปทำบุญแก้เคล็ดหน่อยนะคะ เรื่องความรักได้ไพ่พระมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ไปทำบุญนะ แล้วก็แผ่เมตตาให้กับเรื่องของ